สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูชาไทยมะพร้าวนมสดและชาเขียวมะพร้าวนมสดนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้แก้วขนาด 16 ออนซ์นะคะ เราจะทำไปควบคู่กันเลยนะคะ เนื่องจากเราใช้อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ อันดับแรกเราจะใส่นมข้นจืดไปที่ 40 ml นะคะ ใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะตามด้วยนมสด 80 ml ค่ะ นมสดใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะเทลงไปในแก้วที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นเราจะใส่นมข้นจืด 40 ml เช่นกันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมสดอีก 60 ml ค่ะ เราจะใส่ในปริมาณที่เท่ากันเลยนะคะ ทั้ง2แก้ว เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไซรัปนะคะ ไซรัปจะเป็นไซรัปของมะพร้าวนะคะ ใส่ไปที่ 40 ml ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานก็ลดลงมาอีกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มไซรัปไปอีกได้นะคะ แก้วนี้ก็ใส่ 40 ml เท่ากันค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ให้ได้ 40 ml พอดีนะคะ จากนั้นก็เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นเราจะคนส่วนผสมที่เราเทในแก้วนะคะ ให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แก้วที่2ก็คนเช่นกันนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เนื่องจากตัวไซรัปไม่ได้เหนียวมากนะคะ ก็ทำให้การคนละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วค่ะ ตักให้เต็มทั้ง2แก้วเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่ชาที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ชาที่เราใส่จะใส่ที่ 60 ml นะคะ ทั้งชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะตกแต่งน้องด้วยเนื้อมะพร้าวนะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ใครชอบกินเนื้อมะพร้าวเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ หรือจะใส่ตรงนมสดด้านล่างก็ได้นะคะ หรือจะตกแต่งด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวค่อนข้างจะชิ้นเล็กนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาตกแต่งนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูชาไทยมะพร้าวนมสดและชาเขียวมะพร้าวนมสดนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ